ก็เรียกได้ว่าปัง สอง ปีซ้อนเลยค่ะ เมื่อ พีพี นั้นมีชื่อได้รับรางวัลจากงาน Seoul International Drama Awards เจ้าตัวบอกว่าปลื้มมากที่แฟนๆ ให้การตอบรับดีอีกครั้ง นอกจากนี้นะคะ เขายังมาเล่าถึงบรรยากาศที่งาน Summer Sonic ณ ประเทศญี่ปุ่น พร้อมกับคอนเซปต์ชุดที่บิวกิ้นยังเอ่ยปากว่าแซ่บมาก
ก็แต่งตัวธรรมดา ไม่ก็แบบว่าเราเรารู้สึกว่าพอมันเป็นโชว์อะไรเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะแบบมีลูกเล่นอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบปัดไหล่นิดหน่อย ก็ธีมมันคือ Summer Sonic ใช่ไหม Summer มันร้อนไงเดี๋ยวกลัวเรากลัวว่าเราเล่นแล้วเราจะร้อน
เหงื่อแตกอะไรอย่างงี้เป็นไงบ้างแฟนๆตอบรับช่วยกันร้องเพลงเยอะไหม
ครับผม โหดีใจมากๆครับผมเป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ที่ไม่เคยได้เจอเหมือนกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าพอมันเป็นมันเป็นแบบแฟนๆแบบ international fan อะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่มีโอกาสได้ไปเจอเขาเลยค่ะเป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันที่เราได้มีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็ได้เจอพวกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เขาน่ารักมากๆพี่รู้สึกว่าแบบด้วยด้วยมาตรการของเขาอะไรต่างๆเนี่ยมันมันทำให้เขาไม่สามารถแบบออกเสียงได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบเรารู้สึกถึงพลังงานที่เขาส่งให้เราเลยแม้เขาจะไม่ได้แบบกรี๊ดหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับผมแต่เรารู้สึกได้ว่าแบบเออเขาดีใจที่เรามา
moment ประทับใจบ้างดีกว่า moment ประทับใจกับคอนเสิร์ตนี้
กับคอนเสิร์ตหรือกับพี่กิ้นน่ะ
เอ้ยพี่กิ้นดีกว่าพี่กิ้นดีกว่าเออเป็นยังไงเห็นมีโชว์
ไม่ประทับใจหมดเลยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับพีด้วยมันทำให้พีได้แบบได้ไปลองอะไรใหม่ๆได้ได้ explore อะไรใหม่ๆด้วยเป็นเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าปีหน้าเขาจะชวนไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเออการที่เราไปครั้งเนี้ยเราได้อะไรกลับมาเยอะมากเลยครับ
รางวัลล่าสุดค่ะที่ Korea เป็นไงคะเราคว้ารางวัลอะไรยังไงบ้างคะพี่พี
ครับผม เออเป็นรางวัลเอ่อ Outstanding Asian Star Prize นะครับผมสำหรับเมืองไทยครับก็ที่จริงรู้สึกว่าเป็นเป็นรางวัลที่แบบพี่รู้สึกว่าเออพี่ดีใจมากๆที่ที่พี่ได้รับสิ่งนี้แล้วก็ถ้าขอบคุณพี่อยากขอบคุณเอ่อ Seoul International Drama Award ด้วยนะครับผมที่ให้เกียรติพี่แล้วก็ให้พี่ได้รับรางวัลนี้นะครับผมขอบคุณแฟนๆด้วยที่สำหรับผลโหวตต่างๆที่ช่วยโหวตกันให้พี่ได้รางวัลนี้ครับ
เหมือนเป็นปีที่สองแล้วป่ะคะ
เป็นเป็นปีที่สองครับผมปีแรกก็ได้รางวัลเป็น Asian Star Prize ครับผมปีนี้ก็จะเป็น Outstanding เอ่อ Star Prize
ในงานเดียวกับ พีพี นี้นะคะ เรายังได้เห็นโต้ง ทู พี เนี่ยมาร่วมร้องเพลงครั้งแรกหลังจากมีข่าวว่าปรางได้ออกมายอมรับว่ายุติความสัมพันธ์ฉันคู่มั่นกันไปแล้วนะคะ แม้เจ้าตัวเขายังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่แฟนๆนั้นได้เห็นโต้งนั้นมีกำลังใจกลับมาเต็มที่กับงานอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ